สวัสดีค่ะ สำหรับ อี พี นี้ว่าด้วยเรื่องของกรดไหลย้อน บางครั้งกระเพาะอาหารก็ทำงานสะดุดได้เช่นกัน เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเรียบของมันสามารถกระตุกได้เหมือนกับกล้ามเนื้อลายที่ขา อาการกระตุกนี้ทำให้สารอย่างกรดในกระเพาะอาหารไหลไปอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ จึงทำให้เราเกิดอาการปวดเสียดขึ้นมา กรดไหลย้อนคือการที่กรดในกระเพาะอาหารและเอนไซม์ในระบบย่อยอาหารไหลย้อนกลับไปยังบริเวณคอหอย และถ้าน้ำย่อยเหล่านี้เดินทางไปไม่เกินปลายหลอดอาหาร ก็อาจทำให้เรารู้สึกแสบร้อนกลางอกได้ สาเหตุของกรดไหลย้อนนั้นเกิดจากเส้นประสาทที่ควบคุมกล้ามเนื้อ ซึ่งเหมือนกับการสะดุดล้ม ถ้าเส้นประสาทตาตรวจพบธรณีประตูไม่ทันเวลา เท้าจะได้รับข้อมูลผิดๆ และเดินต่อไปราวกับไม่มีอุปสรรคขวางอยู่ระหว่างทางเดิน เราจึงสะดุดล้ม เมื่อเส้นประสาทในระบบย่อยอาหารได้รับข้อมูลผิดๆ มันจะไม่สามารถควบคุมกรดในกระเพาะอาหารให้อยู่ในที่ของตัวเองได้ และจะปล่อยให้กรดเหล่านั้นไหลไปผิดทิศทาง รอยต่อระหว่างหลอดอาหารกับกระเพาะอาหารเป็นสถานที่ที่อาจเกิดการสะดุดได้มากเป็นพิเศษ แม้จะมีมาตรการรักษาความปลอดภัยอย่างการออกแบบหลอดอาหารให้เป็นหลอดแคบๆ ติดกับกระบังลมอย่างแน่นหนา และมีการโค้งงอตรงปากทางเข้าสู่กระเพาะอาหาร แต่ก็ยังเกิดเรื่องผิดพลาดในบางครั้ง ชาวยุโรปราวหนึ่งในสี่ประสบปัญหานี้เป็นประจำ และมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะวิถีชีวิตสมัยใหม่ด้วย เห็นได้จากการที่ชนเผ่าเร่ร่อน ซึ่งไม่ได้เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตมานับร้อยๆปี ก็ยังมีอัตราการเกิดกรดไหลย้อน และมีอาการแสบร้อนบริเวณกลางอกในระดับที่ใกล้เคียงกับชาวยุโรป ขณะที่อัตราการเกิดอาการดังกล่าวในอเมริกาก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ สาเหตุสำคัญของความผิดพลาดนี้ก็คือการที่ระบบประสาทที่แตกต่างกันสองระบบ คือระบบประสาทของสมองและของลำไส้ต้องทำงานร่วมกันทั้งในหลอดอาหารและกระเพาะอาหาร ตัวอย่างเช่น กล้ามเนื้อหูรูดระหว่างหลอดอาหารกับกระเพาะอาหาร อยู่ภายใต้การควบคุมของเส้นประสาทจากสมอง นอกจากนี้สมองยังมีอิทธิพลต่อการผลิตกรดในกระเพาะอาหารอีกด้วย ส่วนเส้นประสาทของลำไส้ก็ควบคุมให้หลอดอาหารส่งสิ่งต่างๆลงสู่กระเพาะในรูปของคลื่นที่ต่อเนื่องกัน ทั้งยังทำให้หลอดอาหารสะอาดด้วยการสั่งให้เรากลืนน้ำลายประมาณ หนึ่งพัน ครั้งตลอดทั้งวัน เคล็ดลับในการรักษาอาการกรดไหลย้อนจึงอยู่ที่การพยายามทำให้ระบบประสาททั้งสองกลับมาสั่งการได้อย่างถูกต้องอีกครั้ง การเคี้ยวหมากฝรั่งหรือจิบน้ำชาช่วยให้ระบบทางเดินอาหารทำงานได้ดีขึ้น เพราะการกลืนบ่อยๆทีละน้อยจะช่วยกระตุ้นให้เส้นประสาทสั่งการในทิศทางที่ถูกต้อง นั่นคือสั่งให้สิ่งต่างๆลงไปสู่กระเพาะอาหาร ไม่ใช่กลับขึ้นมา การหาวิธีผ่อนคลายก็ช่วยให้สมองไม่ส่งคำสั่งที่ผิดเพี้ยนไปทางเส้นประสาทได้เช่นเดียวกัน และในกรณีที่โชคดีสุดๆ นั่นจะทำให้หูรูดปิดตัวอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้มันยังส่งผลให้มีการสร้างกรดในกระเพาะอาหารลดลงอีกด้วย นอกจากระบบประสาทแล้ว การสูบบุหรี่ก็มีส่วนทำให้เกิดกรดไหลย้อนได้เช่นกัน โดยมันจะไปกระตุ้นสมองส่วนที่ปกติแล้วจะถูกกระตุ้นด้วยการกิน และอาจส่งผลให้เราเกิดความรู้สึกพึงพอใจ แต่ว่ามันก็หลอกให้สมองผลิตกรดในกระเพาะอาหารเพิ่มขึ้นโดยไม่มีเหตุผลสมควรด้วย ทั้งยังทำให้หูรูดระหว่างหลอดอาหารกับกระเพาะอาหารคลายตัว นี่เป็นสาเหตุที่การเลิกสูบบุหรี่ช่วยลดอาการกรดไหลย้อนได้ ฮอร์โมนจากการตั้งครรภ์ก็ทำให้เกิดปัญหานี้ได้ หน้าที่จริงๆของฮอร์โมนเหล่านี้ก็คือ การทำให้มดลูกเป็นสถานที่ที่แสนสบายและอบอุ่นสำหรับทารกในครรภ์ ปัญหาคือมันไม่ได้ส่งผลแบบนี้ต่อมดลูกเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อกล้ามเนื้อหูรูดของหลอดอาหารด้วย ผลก็คือทางเชื่อมต่อระหว่างหลอดอาหารกับกระเพาะอาหารจะปิดไม่สนิท และเนื่องจากท้องช่วงล่างใหญ่โตขึ้น จึงทำให้ความดันในกระเพาะอาหารเพิ่มขึ้น ส่งผลให้หูรูดถูกดันเปิดออก และกรดในกระเพาะก็ย้อนกลับขึ้นไปในหลอดอาหารได้ นอกจากนี้ ยาคุมกำเนิดที่มีฮอร์โมนเพศหญิง ก็อาจส่งผลข้างเคียงให้เกิดอาการกรดไหลย้อนได้เช่นกัน แต่ไม่ว่าสาเหตุจะเป็นการสูบบุหรี่ หรือฮอร์โมนจากการตั้งครรภ์ สิ่งที่ควรรู้ก็คือ เส้นประสาทไม่ได้ถูกหุ้มด้วยฉนวนอย่างแน่นหนาเหมือนสายไฟ มันฝังอยู่ในเนื้อเยื่อ และมีปฏิกิริยาต่อสารต่างๆรอบตัว นั่นเป็นเหตุผลที่แพทย์จำนวนมากแนะนำให้เราหลีกเลี่ยงอาหารที่อาจลดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหูรูด บริเวณปลายหลอดอาหาร เช่น ช็อกโกแลต อาหารเผ็ดจัด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ของหวาน กาแฟ สารต่างๆเหล่านี้ล้วนมีอิทธิพลต่อเส้นประสาททั้งสิ้น แต่ก็ไม่ได้ทำให้เกิดกรดไหลย้อนเสมอไป การศึกษาจำนวนมากในอเมริกาชี้ให้เห็นว่า แต่ละคนควรลองผิดลองถูกเพื่อค้นหาว่าอาหารชนิดไหนส่งผลกระทบต่อเส้นประสาทของเรา แทนที่จะงดอาหารทุกอย่างที่อาจเป็นสาเหตุไปโดยไม่จำเป็น มีการค้นพบความเชื่อมโยงที่น่าสนใจจากการใช้ยาชนิดหนึ่งที่ไม่ได้รับการรับรองเพราะผลข้างเคียงของมัน ยาชนิดนี้ยับยั้งการทำงานของเส้นประสาทในตำแหน่งที่ปกติแล้วมีกลูตาเมตจับตัวอยู่ คนส่วนใหญ่คุ้นเคยกับกลูตาเมตในแง่ของผงชูรส แต่เส้นประสาทก็หลั่งมันออกมาได้เช่นกัน กลูตาเมตที่หลั่งออกมาจากเส้นประสาทของลิ้นทำให้เรารับรู้รสได้มากขึ้น ทว่ามันอาจทำให้กระเพาะอาหารเกิดการสับสน เนื่องจากเส้นประสาทในกระเพาะอาหารไม่รู้ว่ากลูตาเมตนี้หลั่งออกมาจากร่างกาย หรือมาจากอาหารจีนที่คุณซื้อกลับมากินที่บ้าน การลองผิดลองถูกในที่นี้จึงเป็นการหลีกเลี่ยงอาหารที่มีกลูตาเมตสักพักหนึ่ง และนั่นก็หมายความว่าคุณต้องพกแว่นตาไปซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยเพื่อที่จะได้อ่านส่วนผสมตัวเล็กจิ๋วบนฉลากอาหารได้ ส่วนมากกลูตาเมตมักซ่อนตัวอยู่ในรูปสูตรเคมีที่ซับซ้อนอย่างโมโนโซเดียมกลูตาเมตหรืออะไรที่คล้ายๆกัน ถ้าหลีกเลี่ยงกลูตาเมตทำให้คุณอาการดีขึ้นก็เยี่ยมไปเลย แต่ถ้าไม่เป็นแบบนั้นอย่างน้อยมันก็เป็นโอกาสที่คุณจะได้กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพสักระยะหนึ่งสำหรับคนที่มีอาการกรดไหลย้อนไม่รุนแรงนัก นั่นคือมีอาการน้อยกว่าสัปดาห์ละครั้ง สามารถบรรเทาอาการได้ด้วยวิธีง่ายๆ อย่างการกินยาลดกรดในกระเพาะที่สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายยา หรือจะใช้วิธีพื้นบ้านอย่างการกินน้ำมันฝรั่งดิบ อย่างไรก็ตามในระยะยาว เราไม่ควรปรับให้กรดในกระเพาะอาหารมีค่าเป็นกลาง เพราะกรดในกระเพาะอาหารช่วยทำลายฤทธิ์ของสารก่อภูมิแพ้และแบคทีเรียในอาหาร ทั้งยังมีบทบาทสำคัญในการย่อยโปรตีน ยิ่งไปกว่านั้น ยาลดกรดบางชนิดประกอบด้วยสารอลูมิเนียม ซึ่งเป็นสารแปลกปลอมสำหรับร่างกาย ดังนั้นเราจึงไม่ควรกินยาลดกรดมากเกินไป จงอ่านและทำตามคำแนะนำที่ระบุไว้ในฉลากกำกับยาอย่างเคร่งครัด การพึ่งยาลดกรดในกระเพาะนานเกิน สี่ สัปดาห์ถือเป็นสัญญาณเตือนอย่างหนึ่ง ใครที่เพิกเฉยต่อสัญญาณเตือนนี้ต้องเผชิญกับความเกรี้ยวกราดของกระเพาะอาหารที่ไม่พอใจเพราะต้องการกรดของมันกลับคืน อีกทั้งต้องการให้เราชดเชยผลกระทบที่เกิดจากยาและคืนสภาพความเป็นกรดตามธรรมชาติของมันด้วย ยาลดกรดจึงไม่ใช่ทางออกระยะยาวสำหรับอาการกรดไหลย้อน รวมทั้งอาการอื่นๆที่เกิดจากกรดในกระเพาะ เช่น โรคกระเพาะอาหารอักเสบ ซึ่งในทางการแพทย์ใช้เรียกการอักเสบของเยื่อบุกระเพาะอาหาร หากอาการต่างๆยังไม่หายแม้จะกินยาลดกรดแล้ว แพทย์ต้องตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงให้เจอด้วยวิธีการต่างๆ ถ้าผลตรวจเลือดและการตรวจร่างกายโดยละเอียดไม่พบความผิดปกติ แพทย์อาจสั่งยาที่มีฤทธิ์ยับยั้งการสูบฉีดโปรตอน หรือ พี พี ไอ ซึ่งจะไประงับการผลิตกรดและการหลั่งกรดเข้าสู่กระเพาะอาหาร การกินยา พี พี ไอ ในระยะสั้นๆ อาจทำให้กระเพาะอาหารขาดกรดไปบ้าง แต่สำหรับคนที่เป็นโรคกรดไหลย้อนหรือแสบร้อนบริเวณกลางอก ยาชนิดนี้จะทำให้กระเพาะอาหารและหลอดอาหารได้หยุดพักชั่วคราว และได้มีโอกาสฟื้นตัวจากการถูกกรดทำร้าย ถ้าส่วนใหญ่อาการกรดไหลย้อนกำเริบในช่วงกลางคืน การนอนให้ส่วนบนของร่างกายทำมุม สามสิบ องศากับที่นอนนับเป็นความคิดที่ดี ลองปรับเปลี่ยนการวางหมอนและใช้ไม้ฉากวัด หรือซื้อหมอนที่ผลิตขึ้นโดยบริษัทผู้จัดจำหน่ายและให้บริการเฉพาะทางในด้านนี้ เรื่องน่ารู้อีกอย่างคือท่านอนนี้ยังมีประโยชน์ต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดอีกด้วย ผู้ป่วยไม่ควรนิ่งนอนใจเมื่อพบสัญญาณเตือนที่รุนแรงอย่างการกลืนลำบาก น้ำหนักลด อาการบวม หรือมีเลือดออก นั่นแปลว่าถึงเวลาส่องกล้องตรวจกระเพาะอาหารแล้ว ต่อให้มันจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่น่าพิสมัยสักเท่าไหร่ก็ตาม อันที่จริงแล้ว โรคกรดไหลย้อนที่อันตรายจริงๆ ไม่ได้เกิดจากกรดในกระเพาะอาหาร แต่เกิดจากน้ำดีในลำไส้เล็กที่ไหลผ่านกระเพาะอาหารขึ้นมาถึงหลอดอาหาร น้ำดีไม่ได้ทำให้เกิดอาการแสบร้อน แต่ทำให้เกิดอาการแทรกซ้อนที่ร้ายแรงกว่านั้น โชคดีที่อาการกรดไหลย้อนส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เกิดจากน้ำดี การมีน้ำดีในหลอดอาหารทำให้เซลล์ในหลอดอาหารสับสนอย่างรุนแรง จู่ๆเซลล์เหล่านี้ก็ไม่แน่ใจขึ้นมาว่าตัวเองอยู่ที่ไหนกันแน่ และพากันสงสัยว่า ฉันเป็นเซลล์ในหลอดอาหารจริงหรือเปล่า ฉันสัมผัสได้ถึงน้ำดีอยู่เรื่อยเลย บางทีฉันก็อาจเป็นเซลล์ในลำไส้เล็กมาตลอดแต่ก็ไม่รู้ตัวก็ได้ ฉันนี่มันโง่จริงๆ มันจะเริ่มพะวงกับการทำหน้าที่ที่ถูกต้องและเปลี่ยนตัวเองจากเซลล์ในหลอดอาหาร เป็นเซลล์ในลำไส้เล็กแทน และนั่นทำให้เกิดปัญหา เซลล์ที่กลายพันธุ์อาจสั่งการตัวเองผิดๆ และไม่เติบโตในแบบที่ควบคุมได้เหมือนเซลล์อื่นๆ อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์ร้ายแรงแบบนี้เกิดขึ้นกับคนที่มีอาการกรดไหลย้อนส่วนน้อยเท่านั้น ในกรณีส่วนใหญ่ กรดไหลย้อน และอาการแสบร้อนกลางอกเป็นอาการผิดปกติที่สร้างความอึดอัดแต่ไม่ร้ายแรงอะไร เวลาที่เดินแล้วเผลอสะดุดล้ม เราก็จะลุกขึ้นมาจัดเสื้อผ้าให้เข้าที่และเรียกสติตัวเองด้วยการสั่นหัวไปมาก่อนเดินต่ออย่างช้าๆ เมื่อกระเพาะอาหารเกิดสะดุดจากความเป็นกรด เราก็ควรตอบสนองในแบบเดียวกัน เราแค่ดื่มน้ำสัก สองสาม แก้วเพื่อปรับตัว หาทางลดความเป็นกรดลงไปบ้างถ้าจำเป็น แล้วเดินหน้าต่อไปโดยลดความเร็วลง เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการอาเจียน ถ้าคุณนำคนที่กำลังจะอาเจียน หนึ่งร้อย คนมาอยู่ด้วยกัน คุณจะได้กลุ่มคนที่หลากหลายมาก คนที่ สิบสี่ กำลังนั่งรถไฟเหาะ โบกไม้โบกมือขึ้นไปในอากาศ คนที่ สามสิบสอง กำลังกลด่าสลัดไข่ที่เพิ่งกินเข้าไป คนที่ เจ็ดสิบเจ็ด กำลังมองดูชุดทดสอบการตั้งครรภ์อย่างไม่เชื่อสายตา และคนที่ หนึ่งร้อย เพิ่งอ่านเจอคำว่าอาจทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียน บนฉลากของยาชนิดใหม่ที่เพิ่งกินเข้าไป การอาเจียนไม่ได้เกิดขึ้นเพราะกระเพาะอาหารทำงานสะดุด แต่เกิดขึ้นตามแผนที่วางไว้อย่างแม่นยำ และเป็นการแสดงทักษะความสามารถอย่างหนึ่ง ตัวรับเล็กๆจำนวนนับล้านจะทดสอบสิ่งที่อยู่ในกระเพาะอาหาร ตรวจสอบเลือด และประมวลข้อมูลที่ได้รับจากสมอง ข้อมูลทั้งหมดจะถูกรวบรวมไว้ในเครือข่ายเส้นใยขนาดใหญ่ของระบบประสาท ก่อนจะถูกส่งไปให้สมองซึ่งทำหน้าที่ประเมินข้อมูลเหล่านี้ จากนั้นสมองจะตัดสินใจว่าควรอาเจียนดีหรือไม่ โดยดูจากจำนวนสัญญาณเตือนภัยว่ามีมากแค่ไหน สุดท้ายเมื่อตัดสินใจได้ มันก็จะส่งกระแสประสาทนั้นไปให้กลุ่มกล้ามเนื้อเฉพาะส่วนได้เริ่มทำงาน ถ้าคุณเอ็กซเรย์คน หนึ่งร้อย คนในกลุ่มเดียวกันนี้ ขณะที่พวกเขากำลังอาเจียน ภาพที่ปรากฏจะเป็นเช่นเดิมทั้ง หนึ่งร้อย ครั้ง เริ่มจากสมองตอบสนองต่อสัญญาณเตือน ก่อนจะกระตุ้นส่วนที่เกี่ยวข้องกับการอาเจียน แล้วจึงปรับร่างกายเข้าสู่ภาวะฉุกเฉิน ใบหน้าจะเริ่มซีดเซียว เพราะเลือดถูกถ่ายเทจากแก้มไปสู่ท้อง ความดันโลหิตและอัตราการเต้นของหัวใจลดลง สุดท้ายเราจะรู้สึกถึงสัญญาณที่ชัดเจนมาก นั่นคือน้ำลายจะหลั่งออกมาเป็นจำนวนมาก เนื่องจากปากของเราจะเริ่มผลิตน้ำลายในปริมาณมหาศาลทันทีที่ได้รับข้อมูลจากสมองเกี่ยวกับภาวะฉุกเฉินที่กำลังจะเกิดขึ้น น้ำลายที่หลั่งออกมานี้เป็นเครื่องป้องกันฟันไม่ให้ถูกกัดกร่อนโดยกรดในกระเพาะอาหารที่กำลังจะมาสัมผัสกับมัน การอาเจียนเริ่มต้นโดยกระเพาะอาหารและลำไส้เคลื่อนตัวในลักษณะของคลื่นเล็กๆที่ดูกระสับกระส่าย ในขณะที่มันเริ่มตื่นตระหนกเล็กน้อย มันจะโกยสิ่งที่ค้างอยู่ไปในทิศทางตรงกันข้าม เราจะไม่รู้สึกถึงอาการเคลื่อนไหวไปมาที่เกิดขึ้นในอาณาจักรของกล้ามเนื้อเรียบนี้ อย่างไรก็ตาม นี่เป็นเวลาที่คนส่วนใหญ่รู้โดยสัญชาตญาณว่าควรหาภาชนะมารองได้แล้ว แม้กระเพาะอาหารจะว่างเปล่า แต่เราก็ยังอาเจียนได้ เพราะลำไส้เล็กสามารถขับสิ่งที่มันมีอยู่ออกมาได้เช่นกัน โดยกระเพาะอาหารจะเปิดประตูเพื่อปล่อยให้อาหารที่อยู่ในลำไส้เล็กไหลย้อนกลับมา สมาชิกทุกคนในทีมร่วมใจทำงานกันเพื่อให้งานสำคัญนี้ลุล่วง เมื่อลำไส้เล็กกวาดสิ่งที่เหลือค้างอยู่กลับเข้าไปในกระเพาะอาหาร เส้นประสาทที่อยู่ตรงนั้นจะรับรู้ได้อย่างรวดเร็ว และถูกกระตุ้นก่อนจะตอบสนองด้วยการส่งสัญญาณไปที่ศูนย์ควบคุมการอาเจียนในสมอง ทีนี้ทุกอย่างก็พร้อมสำหรับคลื่นลูกใหญ่แล้ว ปอดจะสูดลมหายใจเข้าไปเฮือกใหญ่ก่อนที่ทางเดินหายใจจะถูกปิดลง กระเพาะอาหารและหูรูดที่เปิดเข้าสู่หลอดอาหารจะคลายตัวทันที และตุ้ม กระบังลมและกล้ามเนื้อท้องดันตัวขึ้นโดยไม่รอช้า เราถูกบีบเหมือนหลอดยาสีฟัน จากนั้นอาหารทั้งหมดที่อยู่ในกระเพาะอาหารก็ถูกขับออกจากร่างกายเหมือนนักบินที่ดีดตัวจากที่นั่งคนขับ ทำไมเราถึงอาเจียน และเราจะป้องกันมันได้อย่างไร มนุษย์ถูกออกแบบมาให้สามารถอาเจียนได้โดยเฉพาะ สัตว์อื่นที่มีความสามารถนี้ เช่น ลิงเอฟ สุนัข แมว หมู ปลา และนก ส่วนสัตว์ที่อาเจียนไม่ได้ เช่น หนู หนูตะเภา กระต่าย และม้า เนื่องจากหลอดอาหารของมันยาวและแคบเกินไป แถมมันยังไม่มีเส้นประสาทที่มีพรสวรรค์ด้านการอาเจียนด้วย สัตว์ที่อาเจียนไม่ได้มีพฤติกรรมการกินที่แตกต่างจากเรา หนูจะแทะอาหารและกัดกินแค่คำเล็กๆก่อนเพื่อทดสอบว่าอาหารนั้นกินได้หรือไม่ มันจะกินต่อก็ต่อเมื่อมั่นใจแล้วเท่านั้นว่าอาหารที่ทดลองแทะไม่ทำให้เกิดอันตรายใดๆ ถ้าปรากฏว่าอาหารมีพิษอย่างมาก มันก็แค่ปวดท้องอย่างหนัก และเรียนรู้ที่จะไม่กินอาหารนั้นอีก ยิ่งไปกว่านั้น สัตว์ที่ใช้ฟันแทะยังมีความสามารถในการกำจัดสารพิษได้เก่งกว่าเราอีกด้วย เพราะมันมีเอนไซม์ในตับที่ช่วยกำจัดสารพิษมากกว่าเรา อย่างไรก็ตาม ม้าไม่สามารถแทะอาหารได้ ดังนั้นถ้าสารพิษเข้าไปถึงลำไส้เล็กก็อาจเป็นอันตรายถึงชีวิต เราจึงควรภูมิใจในความสามารถของร่างกายทุกครั้งที่เรานั่งโก่งคออยู่หน้าโถส้วม แล้วอาเจียนออกมาจนหมดไส้หมดพุง ช่วงพักสั้นๆระหว่างการขย้อนอาหารก็มีจุดที่น่าสนใจให้พิจารณา สลัดไข่ของคนที่ สามสิบสอง ดูจะอยู่ในสภาพที่ไม่แตกต่างไปจากเดิมสักเท่าไหร่ เมื่อมันถูกขย้อนออกมาอีกครั้งหลังจากพักอยู่ในกระเพาะอาหารเป็นเวลาสั้นๆ เศษไข่ สองสาม ชิ้น ถั่วหรือเส้นพาสต้ายังคงรูปร่างเดิม คนที่ สามสิบสอง จึงอาจนึกสงสัยว่าเธอน่าจะเคี้ยวมันไม่ละเอียดพอ อีก สองสาม นาทีต่อมา อาหารก็ถูกขย้อนออกมาอีกระลอก คราวนี้หน้าตาของอาหารเหล่านั้นผิดเพี้ยนไปจากเดิมมาก เศษอาหารที่อาเจียนออกมาโดยมีหน้าตาเหมือนเดิม มักมาจากกระเพาะอาหารไม่ใช่ลำไส้เล็ก ยิ่งอาหารที่อาเจียนออกมา มีลักษณะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งมีรสขมมากขึ้นเท่านั้น และยิ่งมีสีเหลืองมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งมีโอกาสออกมาจากลำไส้เล็กมากเท่านั้น อาหารที่ออกมาหน้าตาเหมือนเดิม อาจไม่ผ่านการเคี้ยวอย่างเหมาะสม แต่อย่างน้อยมันก็ถูกขย้อนออกมาจากกระเพาะอาหารอย่างรวดเร็ว ก่อนจะเดินทางไปถึงลำไส้เล็ก นอกจากนี้รูปแบบการอาเจียนก็บอกอะไรบางอย่างได้เช่นเดียวกัน การอาเจียนที่พุ่งออกมาอย่างรุนแรงโดยไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า มักเกิดจากไวรัสในระบบทางเดินอาหาร เมื่อตัวจับสัญญาณนับจำนวนเชื้อโรคที่พบ และตัดสินว่ามีจำนวนเชื้อโรคมากเกินไปแล้ว มันจะเหยียบเบรกฉุกเฉินทันที ในกรณีที่มีจำนวนเชื้อโรคน้อยกว่านี้ ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายอาจจะจัดการกับสถานการณ์นี้เอง แต่สำหรับตอนนี้มีการมอบหมายหน้าที่ให้กับกล้ามเนื้อของกระเพาะอาหารและลำไส้แล้ว อาหารเป็นพิษและแอลกอฮอล์เป็นพิษก็ทำให้อาเจียนพุ่งได้เช่นกัน แต่เรามักได้รับสัญญาณเตือนล่วงหน้าในรูปแบบของอาการคลื่นไส้ ความรู้สึกคลื่นไส้เป็นวิธีการที่ร่างกายบอกกับเราว่าอาหารที่กินเข้าไปไม่ดีสำหรับเรา และคนที่ สามสิบสอง ก็ควรระมัดระวังสลัดไข่บนโต๊ะอาหารบุฟเฟ่ต์มากขึ้นในอนาคต คนที่ สิบสี่ ซึ่งกำลังนั่งรถไฟเหาะจะรู้สึกคลื่นไส้พอๆกับคนที่ สามสิบสอง ซึ่งกินสลัดไข่เข้าไป การอาเจียนขณะนั่งรถไฟเหาะมีสาเหตุเดียวกับการคลื่นไส้อาเจียนเพราะเมารถ ในกรณีนี้ไม่มีพิษใดๆเข้ามาเกี่ยวข้อง ถึงกระนั้นเราก็ยังอาเจียนออกมาใส่รองเท้าของคนอื่น อาเจียนใส่ช่องเก็บของในรถ หรืออาเจียนพุ่งไปโดนหน้าต่างหลังรถเนื่องจากแรงดัน สมองเป็นผู้คุ้มกันของร่างกาย และจะคอยปกป้องอย่างรอบคอบ และระมัดระวังโดยเฉพาะร่างกายของเด็กเล็ก ปัจจุบันคำอธิบายที่ดีที่สุดของอาการเมารถก็คือ เมื่อข้อมูลที่ได้รับจากดวงตาแตกต่างจากข้อมูลที่ได้รับจากหู สมองจะไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น มันจึงเหยียบเบรกฉุกเฉินทุกอันที่มีอยู่ทันที เวลาเราอ่านหนังสือในรถหรือรถไฟที่กำลังวิ่งอยู่ ดวงตาของเราจะบอกสมองว่า แทบไม่มีการเคลื่อนไหวเลย ในขณะที่อวัยวะรับสมดุลในหูบอกว่า เฮ้ย มีการเคลื่อนไหวเยอะมาก ในทางกลับกันหากคุณมองต้นไม้ที่ไหวเอ็นไปมา เวลาที่คุณขับรถเข้าไปในป่า โดยคุณขยับศีรษะไปด้วยเล็กน้อย ต้นไม้จะดูเหมือนวิ่งผ่านไปเร็วกว่าอัตราการเคลื่อนที่จริงๆของคุณ และนั่นก็ทำให้สมองของคุณสับสนเช่นเดียวกัน เมื่อมองในแง่ของวิวัฒนาการ สมองมักจะตีความไปว่าความไม่สอดคล้องกันระหว่างตากับอวัยวะรับสมดุล เป็นสัญญาณของอันตรายบางอย่าง คนที่เคยเมาแอหรือเสพยาเสพติดอาจเคยเกิดอาการบ้านหมุน แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เคลื่อนไหวเลยก็ตาม การอาเจียนยังอาจเกิดจากความรู้สึกหนักหน่วงอย่างความเครียดหรือความวิตกกังวล ในสถานการณ์ปกติ ในตอนเช้าร่างกายจะสังเคราะห์ฮอร์โมนสำหรับรับมือกับความเครียด เพื่อเตรียมรับมือกับปัญหาตลอดทั้งวัน ฮอร์โมนนี้มีชื่อว่า ซี อาร์ เอฟ Corticotropin Releasing Factor มันช่วยให้เราดึงพลังงานที่สะสมอยู่ออกมาใช้ ป้องกันไม่ให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานมากเกินไป และช่วยให้ผิวเรามีสีแทนเพื่อป้องกันอันตรายจากแสงแดด สมองสามารถหลั่งฮอร์โมนชนิดนี้เข้าสู่กระแสเลือด ในปริมาณมากเป็นพิเศษได้ด้วย ถ้าเราตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายกว่าปกติ อย่างไรก็ตาม ไม่ได้มีแค่เซลล์สมองเท่านั้นที่สังเคราะห์ฮอร์โมนชนิดนี้ได้ เซลล์ในระบบทางเดินอาหารก็ทำได้เช่นกัน และเมื่อมันสังเคราะห์ออกมา นั่นก็เป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงความเครียดและภัยคุกคาม เมื่อเซลล์ในระบบทางเดินอาหารรับรู้ว่ามีฮอร์โมนชนิดนี้ในปริมาณมาก ไม่ว่ามันจะถูกหลั่งมาจากไหน จะสมองหรือลำไส้ ข้อมูลที่บอกว่าหนึ่งในสองอวัยวะนี้กำลังถูกคุกคามจากโลกภายนอกก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้ร่างกายตอบสนองด้วยอาการท้องเสีย คลื่นไส้ หรืออาเจียน เมื่อสมองเกิดความเครียด การอาเจียนจะช่วยขับอาหารบางส่วนที่ย่อยแล้วออกมาเพื่อประหยัดพลังงานที่ต้องใช้ย่อยต่อจนเสร็จ แล้วสมองก็จะใช้พลังงานนั้นไปแก้ปัญหาที่เผชิญอยู่ เมื่อลำไส้เกิดความเครียด อาหารบางส่วนที่ย่อยแล้วจะถูกขับออกเพราะมันอาจเป็นพิษ หรือเพราะลำไส้ไม่อยู่ในสภาพที่จะย่อยมันได้อย่างเหมาะสม ทั้งสองกรณี การอาเจียนออกมาถือเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล เพราะไม่มีเวลาสำหรับการย่อยที่นุ่มนวลแสนสบายอีกแล้ว เวลาที่เราอาเจียนเพราะความเครียดหรือความวิตกกังวล นั่นแสดงว่าทางเดินอาหารกำลังพยายามช่วยเหลือเราให้ได้มากที่สุดเท่านั้นเอง ในกรณีของนกจมูกหลอดนั้น มันใช้การอาเจียนเป็นกลยุทธ์ในการป้องกันตัว นกตัวน้อยผู้กล้าหาญจะอาเจียนออกมาเพื่อเป็นสัญญาณเตือนให้สิ่งมีชีวิตต่างๆ อยู่ห่างจากรังของมัน นักวิจัยจึงใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ โดยพวกเขาจะเข้าใกล้รังของนกจมูกหลอด และยื่นถุงไปข้างหน้า แล้วนกตัวนั้นก็จะอาเจียนใส่ถุงทันที จากนั้นนักวิจัยก็นำถุงนั้นกลับไปที่ห้องปฏิบัติการ และตรวจหาทุกอย่างตั้งแต่โลหะหนัก ไปจนถึงปลาชนิดต่างๆ เพื่อประเมินความสะอาดของสิ่งแวดล้อม ต่อไปนี้เป็นกลยุทธ์ง่ายๆที่ช่วยป้องกันการอาเจียนที่ไม่จำเป็นได้ หนึ่ง เวลาเมารถ ให้คุณมองไปยังขอบฟ้าไกลๆ มันช่วยให้ดวงตาและอวัยวะรับสมดุลประสานข้อมูลกันได้ดีขึ้น สอง ฟังเพลงด้วยหูฟัง นอนตะแคงข้าง หรือพยายามหาวิธีผ่อนคลาย บางคนพบว่าวิธีนี้ได้ผล คำอธิบายหนึ่งที่เป็นไปได้คือ กิจกรรมเหล่านี้ทำให้รู้สึกสงบ ยิ่งเรารู้สึกมั่นคง ก็ยิ่งลดภาวะตื่นตระหนกของสมองได้มากขึ้น สาม ปัจจุบันการศึกษาจำนวนมากพิสูจน์แล้วว่า ขิงช่วยบรรเทาอาการอาเจียนได้ สารที่อยู่ในเหง้าขิงช่วยยับยั้งการทำงานของตัวรับสัญญาณในศูนย์ควบคุมการอาเจียนในสมอง และความรู้สึกคลื่นไส้ที่เกิดขึ้นพร้อมกัน อย่างไรก็ตาม ลูกอมรสขิงจำนวนมากใช้สารแต่งกลิ่นขิง ดังนั้นขอให้แน่ใจว่าสิ่งที่คุณกินเข้าไปมีขิงจริงๆเป็นส่วนประกอบ สี่ ยาแก้อาเจียนที่หาซื้อได้ตามร้านขายยาออกฤทธิ์ในหลายรูปแบบ มันอาจไปยับยั้งตัวรับสัญญาณในศูนย์ควบคุมการอาเจียน ส่งผลเช่นเดียวกับขิง ทำให้เส้นประสาทของกระเพาะอาหารและลำไส้ชาจนหมดความรู้สึก หรือระงับสัญญาณเตือนบางอย่างไม่ให้ทำงาน ยาในกลุ่มหลังนี้ออกฤทธิ์เหมือนกับยาแก้แพ้เกือบทุกอย่าง โดยจะไปกดการหลั่งฮิสตามีนที่เป็นการส่งสัญญาณเตือน อย่างไรก็ตาม ยาแก้อาเจียนออกฤทธิ์ต่อสมองแรงกว่ายาแก้แพ้เป็นอย่างมาก ยาแก้แพ้ในปัจจุบันได้รับการพัฒนาจนแทบไม่ส่งผลต่อสมอง การออกฤทธิ์ต่อสมองนี้คือตัวการที่ทำให้เราง่วงซึมหลังกินยาระงับการหลั่งฮิสตามีน ห้า จุด พี หก เป็นจุดฝังเข็มที่ปัจจุบันการแพทย์แผนตะวันตกพบว่ามีประสิทธิภาพในการป้องกันอาการคลื่นไส้และอาเจียน ประโยชน์ของมันได้รับการพิสูจน์โดยผลการศึกษาจำนวนมาก รวมถึงการศึกษากลุ่มควบคุมที่ใช้ยาหลอกด้วย แพทย์ยังตอบไม่ได้ว่าการฝังเข็มที่จุด พี หก มีกลไกการทำงานอย่างไร หรือเพราะเหตุใดมันจึงได้ผล ลองเอานิ้วทาบจุดนี้ซึ่งอยู่ต่ำกว่าข้อมือลงไปประมาณ สองถึงสาม นิ้วมือ โดยอยู่ระหว่างเส้นเอ็นที่เห็นได้ชัด สอง เส้น ถ้าไม่มีเข็มอยู่ใกล้มือ คุณอาจลองลูบผิวหนังบริเวณนั้นจนกว่าอาการจะดีขึ้น เทคนิคนี้ยังไม่ได้รับการพิสูจน์ด้วยการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ แต่มันก็คุ้มค่าที่จะลองดูด้วยตัวเอง การแพทย์แผนจีนเชื่อว่าการกระตุ้นที่จุดนี้เป็นการกระตุ้นทางเดินของพลังงาน หรือเส้นลมปราณที่วิ่งจากแขนตรงเข้าสู่หัวใจ ทำให้กระบังลมคลายตัว แล้วเส้นลมปราณก็จะวิ่งต่อไปที่กระเพาะอาหารและลงไปที่เชิงกราน ใช่ว่ากลยุทธ์ข้างต้นจะใช้รักษาอาการคลื่นไส้ทุกประเภทได้ การรักษาด้วยขิง ยาที่ซื้อจากร้านขายยา หรือการกระตุ้นที่จุด พี หก อาจพอช่วยได้บ้าง แต่ถ้าเป็นการอาเจียนที่เกิดจากปัจจัยด้านอารมณ์ วิธีที่ดีที่สุดมักเป็นการสร้างเกราะป้องกันให้กับจิตใจของตัวเอง การหาวิธีผ่อนคลาย หรือการสะกดจิตบำบัดโดยนักบำบัดที่น่าเชื่อถือ ช่วยฝึกเส้นประสาทให้ทนต่อแรงกดดันได้มากขึ้น ยิ่งคุณฝึกบ่อยและนานมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งทนได้มากขึ้นเท่านั้น ความเครียดจากเรื่องงี่เง่าในที่ทำงาน หรือความกังวลเกี่ยวกับการสอบ จะกลายเป็นเรื่องเล็กลงอย่างมาก เมื่อเราไม่ยอมให้เรื่องเหล่านี้ส่งผลต่อตัวเรา การอาเจียนจึงไม่ใช่บทลงโทษจากกระเพาะอาหาร แต่เป็นสัญญาณที่บอกว่าสมองและลำไส้เต็มใจจะเสียสละตัวเองเพื่อเราจนถึงที่สุด มันปกป้องเราจากพิษที่มองไม่เห็นในอาหาร คอยระมัดระวังแบบสุดๆ เมื่อเผชิญกับอาการประสาทหลอนทางตาและหูเวลาเดินทาง ทั้งยังประหยัดพลังงานไว้ใช้จัดการกับปัญหาที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย อาการคลื่นไส้เป็นสัญญาณบอกให้เราเตรียมตัวสำหรับอนาคต โดยบอกให้รู้ว่าอะไรดีและไม่ดีต่อตัวเรา ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าอาการคลื่นไส้ของคุณเกิดจากอะไร คุณควรเชื่อความรู้สึกของตัวเอง หลักการเดียวกันนี้สามารถนำไปใช้ได้ในเวลาที่คุณกินอะไรบางอย่างที่ไม่ดี แต่ไม่รู้สึกอยากอาเจียน ในสถานการณ์เช่นนั้นคุณไม่ควรล้วงคอ ดื่มน้ำเกลือ หรือล้างท้อง การกินสารเคมีที่มีฤทธิ์เป็นกรด หรือมีฟองอาจส่งผลเสียมากกว่าการช่วยแก้ปัญหา ฟองอากาศสามารถเดินทางจากกระเพาะอาหารเข้าสู่ปอด และยาที่มีฤทธิ์เป็นกรดอาจกัดหลอดอาหารยิ่งกว่าเดิม ด้วยเหตุนี้ การล้วงคอให้อาเจียนจึงไม่ใช่วิธีที่แนะนำกันในทางการแพทย์ฉุกเฉินยุคใหม่อีกแล้ว อาการคลื่นไส้ที่แท้จริงเป็นคำสั่งที่วิวัฒนาการมาตลอดหลายพันปีที่ผ่านมา มันสามารถแย่งชิงอำนาจควบคุมของจิตสำนึกมาเป็นของตัวเองได้ จิตสำนึกมักตอบสนองต่อการแย่งชิงที่รุนแรงนี้ด้วยอาการตกใจและขุ่นเคือง มันวางแผนอย่างน่าชื่นตาบานว่าจะสั่งเตกิล่ามากินอีกรอบแล้วดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่เนื่องจากจิตสำนึกเป็นตัวการที่ทำให้ร่างกายอยู่ในสภาพอยากอาเจียนตั้งแต่แรก มันจึงถูกไล่ให้ถอยห่างออกไปในที่สุด ถ้าการอาเจียนเกิดจากการตอบสนองอย่างระมัดระวังมากเกินไปโดยไม่จำเป็น จิตสำนึกมักกลับมาเจรจากับอาการคลื่นไส้อีกรอบเพื่อยับยั้งการอาเจียน ขอบคุณที่ติดตามและรับฟังจนจบนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ